เจอเรื่องสุดช็อก เกิดอะไรขึ้น มิวร้องไห้โฮ แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจรัวๆ แต่งงานมีครอบครัวออกเรือนเป็นคนแรกของแก๊งเลย ก็ว่าได้สำหรับนางเอกสาวมิว นิษฐา เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มิวได้เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่มไฮโซเซน ธราภุช คูหาเปรมกิจ นักธุรกิจค้าทองคำ ทายาทของตระกูล คูหาเปรมกิจ ซึ่งชีวิตหลังแต่งงานของเธอดูแฮปปี้มากๆ และมักจะมีโมเมนต์มุ้งมิ้งกับคุณสามีออกมาให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ แถมในตอนนี้สาวมิวยังตั้งท้องได้เข้าเดือนที่เจ็ดแล้ว ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีสุดๆ โดยเฉพาะคุณแม่ของหนุ่มเซน ที่ท่านนั้นดีใจมาก เพราะท่านอยากมีหลานมานานแล้ว ในเรื่องอาหารการกินตอนนี้คุณแม่ของหนุ่มเซน มักจะทำกระเพาะปลาสดมาตุนให้ทานอยู่บ่อยๆ ล่าสุดในช่อง YouTube มิว เธอได้ออกมาแจ้งข่าวว่าคนขับรถของมิวนั้นติดโควิด เซนยืนยันว่าขนาดระวังมากๆ มิวไม่เจอคนเลย ผมก็ไม่เจอพ่อแม่มาสองอาทิตย์ เพราะพ่อแม่ยังทำงานอยู่ มิวเล่าไปน้ำตาไหลด้วยความเครียด ด้านสามีคอยปลอบภรรยาไม่ห่างก่อนจะสวอปตรวจโควิดเอง โดยมิวบอกว่าหวังว่าจะไม่เป็น ผ่านมาเจ็ดวันยังไม่มีใครมีอาการ